การจราจรที่ขบวนรถวิ่งผ่านโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยชานชาลาชาน ชานชาลาชานที่หนึ่งรถจากวิ่งผ่านโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยครับ โปรดระมัดระวังอันตรายด้วยครับชานชาลาชาน ผู้โดยสารโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยชานชาลาชานที่หนึ่งรถจากวิ่งผ่านโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยครับ
โอ้โหเสียงหวีดนี่สะเทือนมาก รถบำรุงแขวงนะครับผมเขตสุรินทร์นะฮะ
อันตรายด้วยชานชาลาชานที่สองรถจากวิ่งผ่านโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยครับ ชานชาลาชานที่สามขบวนรถสินค้าวิ่งผ่านโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยชานชาลาชานที่สามขบวนรถสินค้าวิ่งผ่าน โปรดระมัดระวังอันตรายด้วยครับ โปรดระมัดระวังอันตรายด้วยชานชาลาชานที่สามขบวนรถสินค้าวิ่งผ่านโปรดระมัดระวังอันตรายครับ